สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับช่องอาหารง่ายๆสไตล์ chef Boy เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูแกงส้มชะอมกุ้งนะครับคุณผู้ชม ส่วนประกอบของเราก็จะมีกุ้งนะครับ ไข่ครับชะอมครับแกงส้มครับน้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลาครับ ผงปรุงรสนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยครับ เราก็มาปรุงไข่กันก่อนนะครับคุณผู้ชม ใส่แค่ซีอิ๊วขาวนะครับคุณผู้ชมครับ เอาให้พอมีรสชาติก็พอนะครับนิดนึงนะครับไม่งั้นมันจะจืดไปนะครับถ้าเราไม่ปรุงอะไร ตีให้เข้ากันนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ผมจะมาแกะกุ้งให้คุณผู้ชมดูนะครับ แต่ถ้าคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนไม่รู้นะครับ วิธีแกะกุ้งง่ายๆนะครับเอาหัว ออกนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนส้อมนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าเราทำแบบนี้ ไส้ก็อย่าออกมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็แค่นี้นะครับคุณผู้ชมไปล้างน้ำก็สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับเราเตรียมไปทอดชะอมกันเลยครับ เราทอดไข่กับชะอมก่อนนะครับคุณผู้ชม เราก็ค่อยๆทอดไปใช้ไฟกลางนะครับคุณผู้ชม จะได้สุกถึงข้างในนะครับ แต่ถ้าใช้ไฟกลางแล้วเหมือนจะ แรงไปก็เบาลงได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าอยากรู้ว่าสุกข้างถึงข้างไหนยังลองกดดูอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ยังไม่ค่อยสุกถึงข้างในนะครับ แต่ข้างล่างได้แล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันจะอมน้ำมันไปน้ำมันเยอะไปเราก็เทออกได้นะครับคุณผู้ชม ผมก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ ไข่เราจะไม่อมน้ำมันนะครับอันนี้เราเทออกให้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม เราไปพักให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมา หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำนะครับ เอาไว้ใส่แกงส้มเรานะครับ น้ำเดือดแล้วเราใส่แกงส้มก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลาครับ ผงปรุงรสนะครับ รอให้แกงส้มเราละลายก่อนค่อยใส่ กุ้งกับ ไข่ชะอมนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้แกงส้มเราก็ละลายหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไม่เป็นก้อนแล้วนะครับ นี่นะครับชะอมครับ ที่ทอดเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชม หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับถ้ากินกับน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกปลาทูนะครับ เราจะได้สัมผัสแบบกรอบนอกนุ่มในเลยนะครับคุณผู้ชม แต่นี่เราไปใส่แกงส้มมันก็ไม่รู้นะครับว่ามันกรอบเพราะว่ามันไปโดนน้ำนะครับ แล้วตามด้วยกุ้งนะครับ หลังจากใส่กุ้งไปไม่ถึงนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่ากุ้งสุกง่ายอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม เราเตรียมไปใส่ถ้วยกันเลยครับ แกงส้มชะอมกุ้งของเราหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ